<laughs> พบกับข้าอีกแล้วนะวันนี้ ก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนนะ แขกรับเชิญข้าเอง นั่งอยู่ข้างๆข้าซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่านี่คือน้องชายของข้าเอง <laughs> วันนี้จะมารีวิวสมบัติกัน อ่า แล้วนี่คือสมบัติที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้ นี่นะครับคือเหรียญทองของน้องนะทุกคน และอย่างต่อไปอันนี้เคยรีวิวไปในช่องฮาชิมนักนาวาแล้วไป search และติดตามช่องนี้ได้นะครับ
ใช่แต่คลิปผมยังไม่ลง
ใช่ครับ ก็ นี่ก็จะเป็นเอ่ออีกหีบสมบัติหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นของผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ซื้อมานานแล้วครับ
ใช่ใช่
ซื้อมาพร้อมกับอันนี้แต่อันนี้แกะก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลย ก็ต่อไปจะเป็นทองแท่งนะครับผมหกอันเลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาประเดิมกันด้วยอันนี้ก่อนเลยนะครับ
โว้
อันนี้นะครับผม เราก็จะมาแกะไปพร้อมๆกัน
ผมจะไม่ค่อยพูดนะครับทุกคน
ใช่ครับเพราะว่าน้องไม่มีอะไรจะรีวิวเลยครับผม
ใช่ไม่ได้พูดเลยว่าพี่พูดอย่างเดียวเลย
ถ้าจะพูดก็พูดได้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะครับ วันนี้เราจะไม่ใช้อาวุธประจำช่องเราเพราะว่า เราจะใช้เมื่อจำเป็นเท่านั้น แต่อันนี้มันเป็นทองนะทุกคน ก็นะครับ นี่คือสิ่งที่เราแกะออกมา จดจำใบหน้าเขาไว้ให้ดีนะครับ
โอ้ ชอบอันนี้
เราต้องแกะอย่างระวังนะ เพราะว่าอันนี้มันของน้องนะเดี๋ยวโดนน้องตกนะทุกคน อ่ะ ออกมาแล้ว
ว้าวขอบคุณมาก
บุย ก็นะครับ อันนี้คือสมบัติที่เราได้นะ <gasps> ก็เดี๋ยวจะมานับให้ทุกคนดูกัน อุ้ยเหรียญเย็นมากเพิ่งออกมาจากตู้เย็นเมื่อกี้เลย พร้อมกิน นะเหรียญไม่มีละลายนะเพราะมันแข็งโป๊กเดี๋ยวก็ผมจะนับก่อนนะขออนุญาตนับแป๊บนึงนะทุกคน ทุกคนเห็นรอยนี่ไหม นี่รอยช็อกโกแลต <laughs> เพิ่งกินช็อกโกแลตไปแต่ไม่ใช่ช็อกโกแลตเหรียญนะกินช็อกโกแลตเอ่อที่ผมละลายแล้วใส่แม่พิมพ์ นะครับเป็นช็อกโกแลตบาร์ประจำช่องเราก็กับผมได้นับแล้วนะครับ จริงๆเอ่อเหรียญนี้มันมีหกสิบเอ็ดเหรียญนะทุกคน
ผมหล่อไหม
หล่อดีตุด น่าจะสักประมาณ <laughs> ผมเมื่อกี้ผมรีบนับได้เลยอาจจะมั่วก็ได้นะก็ต่อไปจะเป็นอันนี้นะทุกคน ก็ ทางด้านเหรียญหกสิบเอ็ดเหรียญนี้ก็เราก็จะไว้ก่อนอันนี้ก็น่าจะน้อยกว่าสี่สิบเหรียญนะจริงๆ เหรียญในหีบนี้มันก็จะมีสี่สิบเหรียญนะแต่ว่าน้องกินไปนะทุกคนก็เลยเหลือน้อยกว่าสี่สิบเหรียญก็เดี๋ยวเราจะ เอาลงมาบนพื้นอีกแล้วนะครับนี่ โว้สวย อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู นะครับนี่คือพื้นของเราก็จะเต็มไปด้วยสมบัตินะครับอันนี้กล่องที่มีหกสิบเอ็ดเหรียญอันนี้เออน้อยกว่าสี่สิบเพราะน้องกินไปเนี่ย อันนี้นะครับต่อไป
โอ้ย
อุ๊ย <laughs> มีเหลืออยู่เหรียญหนึ่งในนี้ นะ ก็ต่อไปจะเป็นอันนี้นะทุกคนที่เราจะต้องใช้อาวุธประจำช่องแล้วแหละ ก็เดี๋ยวเราขอไปเอาอาวุธประจำช่องกันนะทุกคนก็นี่นะครับคือหีบสมบัติของกระผมเองนะครับผมนี่นะครับคือหีบสมบัติของกระผมเอง ก็เหรียญน่าจะมีสี่สิบเหรียญนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดดู
ไปตัวน้อย
คือสีมันจะดูทองกว่าอันของน้องนะเพราะว่าของน้องมันผ่านสงคราม
กลัวตัวหนักก็ได้นี้ มีตัวหนักด้วย
ซื้อพร้อมกันแต่น้องแกะก่อน <laughs> ก็นี่เป็นเหรียญเงินนะทุกคน ก็เย็นนะเพิ่งออกมาจากตู้เย็นเหมือนกันอันนี้ นะทุกคน จริงๆมันอันนี้มันเป็นรสนมนะ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเอ่อนับเหรียญ ของน้องอันนี้นะครับ นับเหรียญในหีบนะในหีบที่ออกมาจากหีบหีบแบบนี้ไม่ใช่ในกล่องนะ ก็ ขออนุญาตนับนะครับ ก็ของน้องนะครับมีอยู่สามสิบสองเหรียญนะ
สามสอง เลขสวยปะ
ส่วนของผมนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตนับนะครับผม <laughs> ก็ของผมนะครับก็ของผมนะครับก็ของผมนะครับมีอยู่สี่สิบเหรียญนะครับผม
สี่สิบเอ็ด
อ๋อ ช็อกโกแลตติดหน้า และอย่างสุดท้ายที่เราจะมาแกะกันในวันนี้ ทองแท่งช็อกโกแลต
แล้วยังไม่ได้กินกันเลยนะ ยังต้องยังไม่
นะครับ ใช้พระเอกของช่องเราอีกแล้วนะ ก็ตอนนี้เราแกะออกมาแล้วนะทุกคน อ่า ว้าว นะครับ นี่เราก็ได้มาเออมันจะมีอยู่หกอันนะครับก็สามารถเรียงได้สวยๆเลยนะครับ
สวยแค่ไหน
เดี๋ยวผมจะเออลองเรียงให้ทุกคนดูนะครับว่ามันสวยแค่ไหนไปดูกัน
สวยสักแค่ไหน
ก็นี่นะครับก็เราก็ได้เรียงให้ทุกคนดูนะครับมันสวยงามมากเลยนี่ทุกคน นะทุกคนนะดูดูดูสวยงามนะทุกคนนะครับก็ผมได้ทำการเรียงให้ทุกคนดูไปแล้ว และนี่คือกองเงินกองทองซึ่งไม่มีเงินเพราะมีแต่ทอง แต่มันก็มีเงินนะ
จ้าอยากกินอันนี้
อันนี้ไม่ใช่เงินนะทุกคนอันนี้คือทองคำขาวบริสุทธิ์ก็เดี๋ยวเราจะเอ่อเปิดอินเสิร์ตสวยๆให้ทุกคนดูนะครับว่าทองเราสวยสักแค่ไหน <laughs> นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม